คิมเบอร์ลี่เล่านาทีเจอหมากปริญครั้งแรก นึกว่าเขาเป็นจุดๆๆก่อนความคิดเปลี่ยนเพราะว่าเรื่องนี้เรียกได้ว่าสวยวันสวยคืนสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ว่าที่เจ้าสาวคนสวย ที่มีกำหนดเข้าพิธีแต่งงานกับหวานใจพระเอกหนุ่มหมากปริญ หลังคบหากันมานานกว่า สิบ ปีในช่วงปลายปีนี้แล้ว โดยล่าสุดเธอก็มาเปิดใจเล่าเรื่องจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่ แล้วก็อัปเดตการเตรียมงานแต่งของทั้งสองประเทศ เป็นเรื่องที่หนักที่สุดในชีวิตเลย เปิดใจในรายการ Woody เอฟ เอ็ม โดยมีบางช่วงเนี่ยมีคำถามว่า คือจุดเริ่มต้นความรักจำได้ไหมว่าเจอกันที่ไหน คิมก็บอกว่าถ้าแบบรู้จักเลยก็จะเป็นที่ช่องสามค่ะ ตอนที่มาแคสเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขา เจอตอนแรกเป็นยังไง คือไม่ได้มองไม่ได้สนใจเลย เอาจริงๆเนี่ยคิดว่าพี่หมากเป็นเกย์ค่ะตอนแรก จริงๆคือแบบคนนี้ดูแบบสะอาดสะอ้าน แล้วนอกจากนี้ก็เริ่มเป็นเพื่อนกัน ก็เริ่มเล่นละครด้วยกัน ก็เห็นว่าเขาแบบมีสาวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดละว่าไม่น่าจะเป็นเกย์ละ แล้วแบบว่าเวลาอยู่ด้วยกันมีเสียงสองเสียงสามไหม แล้วก็มีชื่อเล่นไหม ก็มีอยู่แล้วค่ะ ก็มีเรียกบาบีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกเราว่าบาบีเหมือนกัน